เล่าไปเรื่อย หลอนหลอน
ปี 2549 ฤดูฝนปีนั้นไม่ใช่ฤดูฝนธรรมดา แต่เป็นฝนที่เหมือนกับเทพเจ้าโกรธใครสักคน ท้องฟ้าสีดำมืดครึ้ม น้ำฝนกระหน่ำราวฟ้าจะถล่มดินจะทลาย จังหวัดอุตรดิตถ์โดยเฉพาะอำเภอลับแล คือหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ฝนตกต่อเนื่องหลายวันไม่มีหยุด น้ำป่าจากเขาสูงไหลบ่าท่วมถนน บ้านเรือนและไร่นา ไม่พอเท่านั้น พื้นดินที่อุ้มน้ำไว้จนแน่น ก็เริ่มถล่มลงมาพร้อมกับโคลนจำนวนมหาศาล บ้านหลายหลังจมหายอยู่ใต้โคลนสีแดงจัด ชาวบ้านบางคนหนีทัน บางคนไม่ทัน แม้แต่คนที่รอดมาได้ ก็ยังไม่พ้นเคราะห์ เพราะสิ่งที่ยังคงอยู่ คือเสียงร้องไห้ที่ไม่ได้จางหายไปพร้อมกับฝน บีชายหนุ่มวัย 25 ปี เป็นชาวลับแลโดยกำเนิด พ่อของเขาเป็นช่างไฟที่ทำงานซ่อมบำรุงในพื้นที่พังเสียหายจากพายุ เขาจำได้แม่นว่า พ่อกลับมาจากงานในวันหนึ่ง หลังจากขึ้นไปทำงานตรงบริเวณที่โคลนถล่มหนักที่สุด สีหน้าท่านอ่อนล้า แววตาหนักแน่นแต่แฝงความวิตก วันนี้พ่อไปที่เขาอีกแล้ว แม่พูดเบาๆขณะอุ่นข้าวให้สามีกินตอนค่ำเสาไฟพังหมดเลย แรงไฟตกทั้งหมู่บ้าน ต้องไปซ่อม พ่อว่า คืนนั้น ฝนหยุดตกเป็นคืนแรกในรอบ10 วัน ฟ้าปิดเงียบ ดินชื้นหนึบ เสียงของธรรมชาติเองยังนิ่งสนิทเสียจนน่ากลัว แม่ของบีนอนอยู่ชั้นบนของบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง เสียงฝีเท้าฝนหยดบนหลังคาหายไปแล้ว แต่เสียงบางอย่างกลับเข้ามาแทนที่ เสียงร้องไห้ เบาๆ สะอื้น แต่เจ็บปวด แม่ขยับตัวจากที่นอน ลืมตาขึ้นทันที หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงนั้นดังอยู่ใต้หน้าต่าง ร้องอยู่ตรงหน้าบ้าน แม่ค่อยๆลุกขึ้น เดินไปเปิดหน้าต่างแง้มดู ใต้แสงไฟสลัวจากหลอดไฟนีออนหน้าบ้าน เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่หน้าบ้าน สวมชุดคลุมท้องสีขาวเปียกชุ่มไปด้วยน้ำโคลน ใบหน้าเธอก้มต่ำจนมองไม่เห็นตา แต่เสียงสะอื้นยังดังต่อเนื่อง เหมือนใจจะขาด แม่ยืนตัวแข็ง ใจหนึ่งคิดจะช่วย แต่อีกใจก็รู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่คนธรรมดา ไม่มีใครมาเดินเพ่นพ่านในเวลาตี 3เช่นนี้ และไม่มีผู้หญิงท้องคนไหนมานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านคนอื่น ในสภาพเปียกโคลนแบบนั้นได้
แม่วิ่งไปปลุกพ่อทันที เสียงเธอสั่นเครือ พ่อจ๋า มีคนอยู่หน้าบ้าน พ่อที่ยังงัวเงียลุกขึ้นมา รีบคว้าพระเครื่องจากหิ้งมาห้อยคอให้แม่ก่อนพูดเสียงเคร่ง เอาพระไปก่อน แล้วสวดมนต์ในใจ อย่าทัก อย่าเปิดประตูเด็ดขาด เสียงร้องไห้ยังดังไม่หยุด แม่เดินไปดูอีกครั้ง หญิงสาวคนเดิมยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้เธอกำลังเงยหน้าขึ้นช้าๆ เหมือนหุ่นยนต์ แม่เบิกตากว้าง ดวงตานั้น แดงก่ำ ใบหน้านั้นซีดขาว ริมฝีปากมีโคลนเปื้อนอยู่เป็นทาง เธอยิ้ม แต่ยิ้มแบบที่ไม่มีความสุขในนั้นเลย มีแต่ความเศร้า ความเครียดแค้น ความเจ็บปวด แล้วเธอลุกขึ้นช้าๆ เดินวนรอบบ้านโดยไม่มีเสียงฝีเท้า ก่อนจะค่อยๆหายลับไปทางหลังบ้าน แม่ปล่อยผ้าม่านลง ปิดหน้าต่างแน่น รีบสวดมนต์ พุทธอุบัติบิชิต พุทธอุบัติบิชิต ทั้งคืนไม่มีใครนอนหลับอีกเลย รุ่งเช้า แม่รีบไปหาพระประจำหมู่บ้าน เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พระชราเงียบไปนานก่อนเอ่ยช้าๆ เขาตามมาจากเขาที่ดินถล่มนั่นแหละ เขาอยากให้รู้ว่ายังมีคนฝังอยู่ใต้โคลน เธอเห็นผู้หญิงท้องใช่ไหม แม่พยักหน้า นั่นคือหญิงสาวที่ตายทั้งกลม เขายังไม่ได้ออกจากตรงนั้น เขาเลยมาขอให้ช่วย ในวันต่อมา พ่อของบีร่วมกับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง กลับไปที่จุดที่เคยซ่อมเสาไฟ ตรงบริเวณเชิงเขาที่ดินพังถล่ม เขาเล่าว่าตอนเดินเข้าไปในโคลน ทุกก้าวที่เหยียบลงไป เหมือนจะมีแรงดึง เหมือนจะมีเสียงร้องไห้แผ่วเบาใต้ฝ่าเท้า เมื่อใช้เครื่องมือขุดและตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ก็พบร่างของหญิงสาวคนหนึ่งในสภาพกอดท้องไว้ถึงแน่น เป็นหญิงท้องแก่ที่ตายพร้อมกับลูกในท้องจริงๆ ทุกคนในพื้นที่นิ่งเงียบ ไม่มีเสียงแม้แต่คำอุทาน ข้างๆร่างนั้นยังมีซากของร่างอื่นๆ อีกหลายร่าง ถูกทับถมอยู่ในชั้นโคลนที่หนา พ่อของบีรู้ในทันทีว่า เสียงร้องไห้ของเธอคือเสียงแห่งความทุกข์ที่ถูกทิ้งไว้ในความมืด หลังจากการค้นพบศพหญิงตั้งครรภ์กับผู้เสียชีวิตอีกหลายคนใต้โคลน ความรู้สึกทั้งหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความเศร้าแผ่ซ่านราวกับเมฆหมอกปกคลุมอำเภอลับแลทั้งอำเภอ ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีใครกล้าจัดงานมงคล ชาวบ้านเริ่มนัดหมายกันทุกเช้า เพื่อช่วยกันกู้ร่างที่สูญหายที่เหลือออกจากดินที่ยังคงเปียกชื้น ความร่วมมือของชุมชนเกิดขึ้นจากใจ ไม่ใช่หน้าที่ พระในหมู่บ้านเป็นผู้ทำพิธีสวดส่งวิญญาณทุกคืน จุดธูปจุดเทียนหน้ารูปถ่ายของผู้เสียชีวิต ที่จัดวางบนศาลาชั่วคราวกลางหมู่บ้าน ทุกครั้งที่พระสวด เสียงสวดนั้นฟังเศร้าเกินกว่าจะเป็นแค่บทมนต์ ในคืนหนึ่ง ขณะที่พ่อของบีกำลังกลับบ้านจากการขุดซากศพ เขาหยุดมองผืนดินตรงริมลำธารสายเล็ก เสียงเหมือนคนพูดเบาๆแว่วอยู่ในหู ขอบคุณนะ พ่อหันไปมองรอบตัว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วจุดธูปหนึ่งดอก ปักลงกลางพื้นดินตรงนั้น ไม่เป็นไรลูกเอ๋ย ไปดีนะ ไปให้พ้นทุกข์นะ เมื่อกลับมาถึงบ้าน พ่อดูเหมือนเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เป็นความนิ่งสงบอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่พูดถึงเธออีก แต่ทุกคืนก่อนนอนจะสวดมนต์โดยไม่ขาด แม่เองก็เริ่มทำบุญใส่บาตรทุกเช้า จุดธูปหน้าบ้านพร้อมดอกมะลิสดทุกวันพระ เธอบอกว่ารู้สึกว่าเขายังมารอ แม้ไม่มีใครเห็นเงา หรือได้ยินเสียงร้องไห้ของเธออีกเลย แต่บ้านหลังนั้นยังคงเย็นเยียบเป็นบางคืน และมีบางคืนที่กลิ่นโคลนชื้นโชยมาตามลม โดยไม่รู้ว่ามาจากไหน บีเล่าว่า หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ บ้านทั้งหมู่บ้านค่อยๆฟื้นตัว มีโครงการช่วยเหลือ มีเจ้าหน้าที่จากทางจังหวัดเข้ามาสำรวจและช่วยสร้างบ้านใหม่ให้ผู้ประสบภัย แต่ไม่มีสิ่งใดฟื้นใจของคนที่เสียลูก เสียเมีย หรือเสียคนรักไปในโคลนได้ บางครอบครัวย้ายออกจากหมู่บ้าน บางคนยังฝันถึงคนที่จากไป และหลายคนยังคงฝังภาพหญิงชุดขาวท้องแก่ไว้ในหัวใจ บีกล่าวว่าพ่อแม่ของเขาไม่เคยลืมเสียงร้องไห้คืนนั้น แม่เคยพูดกับบีว่า ลูกเอ๋ย เสียงแบบนั้นมันติดหูเลยนะ มันไม่เหมือนคนร้องทั่วไป มันเหมือนเสียงของคนที่อยากให้ใครสักคนรู้ว่า เขายังอยู่ตรงนั้น บีนิ่งไป ก่อนเล่าต่อว่า เขาเองก็เคยฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้านตอนดึก เธอไม่มองเขา ไม่ร้องไห้ แต่ในฝันเขารู้สึกได้ว่า เธอโล่งใจที่มีคนรับรู้เรื่องของเธอแล้ว ความฝันนั้นเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีก ต่อมาในปีถัดมา ครอบครัวของบีได้สร้างศาลาไม้เล็กๆ ไว้ตรงเชิงเขาที่จุดที่พบศพหญิงตั้งครรภ์เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์โคลนถล่มครั้งนั้น มีคำจารึกเล็กๆ เขียนว่า ขอให้ไปสู่สุคติ ไม่ใช่เพียงแต่สำหรับเธอคนเดียวเท่านั้น แต่สำหรับทุกดวงวิญญาณที่ติดอยู่ใต้แผ่นดินนี้ ทุกปีเมื่อถึงวันครบรอบเหตุการณ์โคลนถล่ม ชาวบ้านจะจัดพิธีบวงสรวง ทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูป และสวดมนต์ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่จากไป บรรยากาศในวันนั้นเงียบสงบ ไม่มีเสียงครื้นเครง มีแต่เสียงสวด และเสียงสายลมที่พัดใบไม้ไหว บีปิดท้ายเรื่องราวของเขาให้เราฟังด้วยสีหน้าที่ไม่แน่ใจว่าเศร้าหรือสุข เธอไม่ได้มาหลอก แต่เธอมาขอให้ช่วย ผมเชื่อแบบนั้นมาตลอด และจะเชื่อตลอดไป เขานั่งมองไปที่ภูเขาเบื้องหลังหมู่บ้าน ดวงอาทิตย์ตกดินทาแสงสีทองบนยอดไม้ แม้เสียงร่ำไห้ในคืนนั้นจะจางหายไปแล้ว แต่ในความทรงจำของคนลับแล ไม่มีใครลืมมันเลย
ไว้พบกันใหม่